ได้บ่กินรถผสม
ไปอยู่ซ้ำตัวที่สอง
วันนี้
ที่ได้เราซ้ำกันเลยมันแค่ต้ม
สิเรียนรู้วิธีการ สวนเข้านะครับ
หน่อยมาถ้าควรเป็นพื้นให้
โดยพ่อค้าว่าประมาณ100 ปีแล้วครับ
ครับ
โดยพ่อค้างัว100 ปี
ใกล้จะถึงแล้วครับ
ว่าปีแต่สนเข้าหัว
100 ปีได้งัวประมาณปีละโต วิธีการสวนเข้างัวนะครับ
นี่ก็หยอดได้พอไว้
โอ้
มันจะหยอดว่าปรับไปเลย้
ต องมีแนว
อยู่บ่ล่ะนี่
หยอดก่อน
อยู่
โอ้มันได้ง่าย
กูไปหัวหน้ากูใจประตู มันแห้งเลย มันธรรมดาเลย
มันบ่มีเข้าเนาะ
มันใหญ่กว่าอี30,000กว่า
ไม่ได้สิบัญชีเนาะ
อันนี้งัวมาจากบ้านใดครับ
เงินหมวยอีกคือเก่า
บ่
บัญชีแล้ว
นี่แหละมันเป็นตุ้มนี่แหละมันขายบ่ได้
มันฉีดแล้วมันบ่
แต่กูมากูว่าได้
เคยเป็นหมูม่วง
กะยาเหล่ค่ะ บางมุ้ยซื้อเอาอยู่ขอบไปย้อนขวดทอแขกนี่ตัว
มันได้เป็นตุ้มนะ
คนว่าเป็นตุ้มมัน30,000เติมในบักหลายคนนี้ ตัวนั้น
โอ้งัวเถิก ขี้แตกแล้ว
หนึ่งสอง
อันนี้สวนเข้าแล้วครับสวนเข้าไหม
ไปไกลใช่ไหม
กี่น้อยกอง
พ่อค้างัวครับเพิ่นซื้อมาใหม่
ดูแล้ว
เอาไปเฮ็ดหมูว่ะ
ตอนนั้นมันห่อนอยู่
บ่ใส่แก๊สล้นเลย
มันดำ ตัวก้อนบ่เป็นตะกินเลยหนังมัน
แต่เนาะ
เราทำก้อนอยู่แล้ว
ไม่หูจะพ่อมีหรอก
บ่ค่อยดื้อดอกเบิ่งช่วงหรอก
ว่ามันบ่ได้อยู่
ไปไปไปบักลาไป
ไม่เหรอ
ไปบักลาไป ไป
กูว่ามัน
ไป ไป
ไปเป็นเสียคุณพ่อให้
ไป ไปเออ
เร่ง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 
เอาแต่หันแล้วก็ได้ อันเลย
เราอยู่บ่ล่ะ
อยู่
ถอยไป
ชอบเปล่านั่น
สิบ่อยู่อยู่บ่เออล็อกนั่น
เดี๋ยวของอยู่คนนี้นะ
เอาเส้นไงมา
อันนี้ สนตะพายวัวครับ โดยนายฮ้อยมัทมินนะครับ
อยู่ในเฮียนนี่ไง
ดักกันแน่
มัดไปก่อนนี่พ่อมันเอาถุงนึงไปเมา
แน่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 
ทบเข้าไปอีกวะ
ก็ได้
มาไปก่อนมา
บ่ไปดอกซ้ำนี่สิยักเมาอีกส่วนหนึง
เจ้าก็ทบใส่
เสียงก่อน
อย่างนี้เลยเราคน
เอาปูไปซะก่อน
<laughs> เออ อันนี้
ผูกไว้ให้มัน
อันนี้สร้าง100 ปีนะครับ100 ปีมีผู้เดียว
มาละเอามา เป็นประกันพอเองเลย
เออ ถึงเวลาสนตะพาย
น่ารักน่า
ข่อยว่ามันผูกสารโพดเลย บ่ยับเขามันอีกนะ
เอาสีอีกเส้นหนึ่งไหมผูกแต่ข้อเราเส้นเมามัน
อ๋อยามมาทางผีเนี่ย
เวลามัน
เป็นยังไง
จะไปเก็บไว้
เฮ้ย
ไว้ประยันโควิดบอก
เฮ้ย โควิดตายแอลกอฮอล์
บ่มีเขาว่า
เออ มันก็แอลกอฮอล์กันได้ มันก็แอลกอฮอล์กัน
โอ้ยมันเป็นไงเป็นตาหยา
เด็กแข้ง
มันบ่เอา
เด็กแข้งหลังว่าจ้ะ
มันกระโดด โดดดง
โดดดงนะ
โดดดง เอาเข้ามาหัก
เสียบบ่ล้มมาเสียบธรรมดา
เดี๋ยว
ธรรมดาก็ได้ดอกยักเมา
อันนี้พอได้ห้อย
จ้า
จ้า
ครับผมหัวหน้า
น้อยๆก็ได้ มันเป็นงัวขายืนแกะแดะนี่นะตัวนั้นตัวเขายี่หลิงเอาไปคือกัน คุณยืนแค่แดะ
นี่ใช่ไหม
เจ้าก็ว่ามันจะขึ้นง่ายดอกมันไปมันว่าขึ้นไปแล้วมันกับปูดังจริงจริงมันกับปูจะว่าดังสิขาด
บ่ต้องตื่นบ่ต้องตื่นบ่ต้องทวง
ช่วงออกเจ้ารักไปเลย
ใช่บ่
ธรรมดาอยู่แข้งเท่าไหร่
เนาะ
ใช่เรา
มันก็บัดเท่าแข้งกันอยู่เนาะต้องยักเมา
เอานี่บ่
พี่บางทีว่าผมเจ้าพ่อเราหวิน
โอ้จักแล้วเนาะ
ก็คุณเดี๋ยวว่าไม่เปลี่ยน
เนี่ย
ลาก็บ่แม่นในห้อยเนาะ
ครับครับหัวหน้าที่ว่า
คนหนวด
อ๋อคุณนี่มันเฮ็ดง่ายคน
มันนี่วะ
เดือดเราไป บ่เดือดหรอบ่
ไฟ ตั้งไฟหาเลยตั้งไฟหาหาเลย
มื้อนี้ได้สองแบบนะครับ เทั้งสนงัว กับขาหมู
ขาหมูจะไปหาลงไร
หาลง
โอ้ย ขาแล้ว
ยังว่า ไปยิงนกยิงหนูก็บ่ให้ลงเฟซลงเฟซ
โอ้ย
บ่เกี่ยว
จับบ่หลุดเด้
จะเฮ็ดจังได๋บ่สามตองสี่ตอง
เก็บเห็ดว่าซั่นก็จักลง ได้แง่ได้กับความลงเฟซเบิด
เก็บเห็ดเขาบ่ว่าหยังดอก
เดี๋ยวเขาลงใส่ก็ได้ ผมสมัครหมอมี
แค่แนว
ไปไปบักหลายับไปอีก เออ
เอาละเอา
ให้เป็นเสือกเป็นงานตัว
เอากูลองดู นางยันมัน
อยู่โพด
เออ อันนี้
แค่นั้นล่ะ
โพดโพดโพดจัดจัดจัดลูกลูกลูกแก่นแก่นเอาสวย เออของงาม
เซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ 18 บวกครับ
เออ แค่ใส่อยู่
แทงผิดหม่องนี่เลือดออกนะครับ
เอาบักวินไปใส่เข้าก่อน เออ เนี่ยนะ
แทงผิดหม่องนี่เลือดออก อันนี้สร้าง 100 ปีครับ
อย่างนี้
สร้าง 100 ปี
มันนี่คู่วันได้ซื้อนี่มาเนี่ย มาซื้อว่าอีนี่น้อยนำ เหลี่ยม เอามาน่ะ โอ้บอก
เดี๋ยวก็จะ
อุดเอามา
เขาขี่เขาอยู่หัวหน้าคือ
เป็นตาหูอยู่ความอยู่
มันเป็นธรรมชาติเลยคุณ
มันบ่ใคร
แต่ละว่า
บ่เป็นตาดื้อ
บ่ได้ว่ากัน ได้ได้ต้องฟัง
มันทะเลียงอยู่
เรียกก็ชื่อพ่อที่ไหน
ว้า
จำเลย
ผู้ใดสิมาหวาย
ชื่อพ่อมึงเรียกแน่
มันนี่แก้วอีกแล้วถ้าเลี้ยงปลาก็บ่แห้ง
อ๋อ
เออ ตะวันเขาก็บ่แห้ง
เออ สิมัน
แน่
ยากอีก
หมอนี่ เอาล่ะ
โอ้ย ข่อยกินแล้ว
เอาว่าหันเจ้าคือว่าบ่คลำ
จะเจ๊ได้เลย
ดูได้
อันนี้ขาคู่สำหรับ
อ่อนมาเบิดสุกคนแล้ว
อันนี้ขาคู่สำหรับ สนเข้างัว
เฮ็ดแบบนี้บ่ เฮ็ดต้องบ่เฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดไปโลด คันมันยากก็ปาดออก
บ่ค่อยตัดเลย จะมันยากอะไรล่ะ แต่ก็พอมัน
บ่ย่านก็บ่เป็นหยังดอกมันต่างไงงัวตัวนี้สิบ่ขึ้นเขาพอ
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นเขาเลยเดินบามันโดย
มีแต่ โตมันขึ้นอย่างเดียว
บ่ว่าบ้างเขามันบ่มีนี่มันบ่มีเขา เขานิยมแบบนี้
บ่
นิยมว่าเขาบ่ขึ้น
ฟังน้ำผลน้ำ
เออเอาเหล่ามาใส่มันแน่
มึนหัว
วิธีห้ามเลือด
กานี่มึนครับบ่จะฟูแว่นหน้าเสียดายอยู่ขายต่อกันเนาะบาทพี่บาห้องที่มือไปเสร็จแล้วกูเป็นที่ห้องกาห้องแลปากูมีเงินได้แต่สูลาเฮียเชือก
บ่เฮียดอก
คือเหงา
เหี่ยจังหน่อยเหี่ยสั้น
เอาตัวอื่น
เหงานะ
เดี๋ยวไปหาใหม่กัน
โทรศัพท์อยู่ลงบ่รับบ่โอ้ยิงเนาะ
ๆงานบ่รับ
<laughs> หมู่คนเฮ็ดเวียกอยู่บ่ว่าติสิแม่นรับหยังว่าบ่เดือนแล้วบ่โอ้
แต่ก็ตัวหัวมันเป็นสิดูตัวมันอะไรเออคนข้างว่าอยู่
ครับ เสร็จพิธีแล้วครับ มีการสวนเข้าง่วงมื้อนี้สร้างแง่บอกว่า เออหนึ่งเป๊กเสร็จ <laughs> โอเคครับ คลิปต่อไป
บาดว่าเป็นโรค
หมูป่า
รักเป็นไปซื้อ